คำเตือน คลิปนี้มีเทคนิคการเล่น และคำอธิบายอย่างละเอียด ขอความกรุณาอย่ากดข้าม ดูให้จบก่อนค่อยถามจะได้ไม่ปล่อยไก่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยๆนะครับ นะครับนะวันนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นนะครับ ซึ่ง ผมก็จะมา test นะครับจะมา test ทดสอบอาวุธนะครับ2ชนิดเทียบกันดูว่าอะไรแรงกว่ากันนะครับสำหรับ Genetic นะครับ ซึ่งผมก็จะมา ใช้ skill Car Cannon นะครับ แล้วก็ skill ปาระเบิดนะครับ นะ โอเค นะครับไม่พูดร่ำทำเพลง มาดูกันก่อนนะครับนะ อ่ะตัวนี้นะครับสิ่งที่เราจะไปทดสอบนะครับก็คือ ตัวนี้ครับ ค้อนนะครับตัวนี้นะ ค้อนเอลนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย <coughs> นะครับมันจะของผมเป็นบวก10นะครับ แล้วก็ จะมี option นะครับ จะมี option ก็คือเป็นโจมตีระยะไกล 8% นะครับ แล้วก็โจมตีระยะไกล 6% นะครับนะ อันนี้เป็นโจมตีระยะไกล 14% นะครับ เฉพาะ op นะ 14 นะครับ แล้วก็ ใส่การ์ด Archer Skeleton นะครับ 2 ใบนะ ก็เป็นเท่าไหร่ 20 20 บวกกับ 14 ก็เป็น 34 นะครับ 34% นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่มความแรงในการปาระเบิดอีก 20 นะครับนะ นะครับ แต่ตัวนี้ Attack จะ 130 นะครับ นะส่วนตัวที่2นะครับที่เราจะมาเทียบก็คือ Giant Axe นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น op ระยะไกลเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นโจมตีระยะไกล 8% แล้วก็โจมตีระยะไกล 4% นะครับ รวมๆกันแล้วก็จะเป็น 12 เท่านั้นเองนะครับ ไม่เยอะแต่ <coughs> ต้องออกตัวไว้ก่อนว่านะครับ Giant Axe เนี่ยมันมี Attack ที่สูงมากนะครับ ซึ่ง 330 เลยทีเดียว ในทางกลับกันค้อนตัวนี้จะมี Attack แค่ 130 เท่านั้นนะครับ อ่ะสังเกตดูนะครับ ซึ่ง ข้อดีของค้อน ก็คือมันใส่ได้มือเดียวครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งเราสามารถใส่โล่ได้ทำให้ Genetic นั้นแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับนะ แต่ในทางกลับกัน Attack มันได้ตัวนี้ได้ 250 นะครับ เมื่อใส่ไปแล้วบวก 10 ค้อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมใส่ Giant Axe นะครับ จาก 250 เป็น 475 จะเห็นว่า Giant Axe ให้ Attack ที่สูงกว่า แต่ ใส่ โล่ไม่ได้นะครับนะอันนี้คือข้อเสียแต่ว่าได้ Attack ที่สูงแต่ นะครับตัวค้อนเองนะครับ ตัวค้อนเองก็มี option ที่ทำให้ ปาระเบิดได้แรงด้วยนะครับนะซึ่งก็ต้องมาเทียบกันดูว่าอันไหนมันแรงกว่ากัน อันนี้ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบแล้วกันนะครับนะ ต้องออกตัวก่อนว่า Genetic ตัวนี้ผมยืมมาทดสอบนะครับยืมมาทดสอบ นะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย เราจะ ตัวที่เราจะทดสอบนะครับก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะไปปาเลดิกนะครับทีนี้เนี่ยผมจะใช้Holy Cannon ในการปานั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับลองเปรียบเทียบกัน เดี๋ยวผมจะใช้ค้อนก่อนนะครับแรกๆนะ พวกคุณก็ลองดูความเร็ว นะครับ เย้ นะ ใช้คาแคนนอน นะครับ คาแคนนอน นะครับ 20,000 กว่านะครับ นะ ดอกเดียวดอกเดียว 22,000นะครับประมาณ 22,000 22,000นะครับ อันนี้ได้ 22,000แล้วก็ เอาไม่ตาย นะ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีลอดเข่งไปนิดหน่อยนะครับ นะ ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่าปกติแล้ว ไม่ใช่ตัวหลักนะครับวันนี้ยืมมาเทสให้ดูเฉยๆนะ22,000นะครับ 23,000ประมาณนี้แกว่งๆประมาณนี้ครับ อ่ะทีนี้ปาระเบิดนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูปาระเบิด 50,000นะครับ 50,000นะเดี๋ยวจะปา กี่ครั้งนะ 50,000นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันไร้หลอดนะครับเพราะว่าใส่ปากช้างอยู่นะครับนะปากช้างอยู่ 50,000นะครับประมาณ 50,000นะเดี๋ยวผม เปิด แสดงคำสั่งการต่อสู้ข้อความต่อสู้โอเค นะครับเดี๋ยวดูกันต่อ 57,000นะครับประมาณ 57,000อันนี้ระเบิดนะใช้ระเบิด 56,000นะครับ 56,000 57,000นะครับประมาณนี้ ส่วนคาแคนนอนก็ 23,000นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ ใช้ Giant Axe นะครับในการโจมตีนะครับ เดี๋ยว อีกสัก3-4 ตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยว ใช้ค้อนต่อกันสัก 3-4 ตัวนะครับเพื่อเปรียบเทียบ นะครับดูต่อ มันกระตุกไว้ ขี้ม้าดำนะดอกเดียวตายนะ อันนี้ยืมตัวมาเปรี้ยวนะครับนะ ยืมตัวมาเปรี้ยว ยืมตัวมาเปรี้ยว โอเคเดี๋ยวผมปาระเบิดอีก 2-3 ครั้งแล้วกันนะครับเพื่อเทส นะประมาณ 55,000 นะครับ 53,000 คือแกว่งๆนิดนึงอ่ะไม่นิดละนะแกว่งนะครับสักหน่อย 55,000นะครับโอเค นะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นขวานนะครับเปลี่ยนเป็นขวานนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเมื่อกี้ความแรงเมื่อใส่ค้อน นะครับจะอยู่ที่250นะครับ ATK ดู ATK เป็นหลักนะ ทีนี้เรามาดูที่ขวานนะครับ จาก250เป็น475นะครับ ซึ่งแรงกว่าเยอะเลยครับแรงกว่าเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คาแคนนอนแรงขึ้นแบบ เยอะเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวดูต่อ คาแคนนอนนี่จะแรงกว่านะครับ นี่ อันนี้คือ Giant Axe นะครับ Giant Axe นะ โอ้แรงกว่าเยอะเลย แรงกว่าเยอะเลยครับ มาจากไหนวะเนี่ย แรงกว่าเยอะเลยล่ะนะ ข้างบนมันไปไงวะ อ๋อมีมุม นี่หรือเปล่า นะครับ จาก 22,000 23,000 เป็นเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่วะ เดี๋ยวลากมาให้ รวมๆกันนิดนึง อ่ะนะครับ เป็น 28,000 นะ23,000 เป็น 28,000 นะครับ 29,000 ประมาณเนี้ย คือแรงต่างกันเยอะเลย นะครับ แต่แน่นอนครับมันก็ต้องแลกมากับการที่ เรา โดนตีหนักขึ้นนะครับเพราะใส่โล่ไม่ได้นะครับนะ โอเคทีนี้ผมจะปาระเบิดนะครับจะปาระเบิด นะ ทีนี้เราก็ ดูกันต่อนะครับ Giant Axe นะครับ Attack เนี่ยมันจะแรงขึ้น กว่าปกตินะครับไม่ใช่สิต้องบอกว่ามันเป็นอาวุธขวานประเภทขวาน2มือนะครับ Attack ตัวหลังอ่ะ475นะครับแต่ถ้าเป็น ค้อนเอลนะครับตัวนี้จะ250นะครับอันนี้ที่แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงแรงกว่านะครับนะ แต่ว่ามันก็ใส่ขวานไม่ได้นั่นแหละนะ มันก็ใส่ ไม่ใช่สิมันใส่โล่ไม่ได้นะครับใส่โล่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็ลองปาระเบิด ถ้าเป็นปาระเบิดนะครับความแรงจาก 55,000 นะครับนะ ตอนแรกอันนี้เป็น 65,000 นะครับแรงกว่าเดิมประมาณ 10,000 เลยนะ ซึ่งผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่แน่นอนนะครับบวก15นี่คืออย่างโหดนะครับนะอันนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ด AS นะครับ นะก็ถือว่าแรงไส้แตกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับอาชีพนี้คือต้อง อาจจะต้องทำของเยอะนะครับระดับสุลต่านนะครับแต่ว่า มันก็เก่งครับเพราะว่ามันอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละนะมันก็ฆ่ามอนได้ เรียกได้ว่าเป็นตัวทำ damage เลยล่ะนะครับเนี่ย ปาระเบิด 67,000 เลยนะครับเมื่อกี้ 65,000 67,000 นะครับ นะ ถ้าคุณงบถึงก็สามารถทำได้นะครับนะ จะจัดเต็มหรือจะจัดไม่เต็มก็อันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าของท่านนะครับ นะครับแต่บอกได้เลยว่าแรงไส้ขาดนะครับแรงไส้แตกนะครับ นะโอเคนะ นะครับผมจะสรุปนะครับอีกทีหนึ่งนะ ก็คือ นะครับ Giant Axe บวก15นะครับยังไงก็แรงกว่าแน่นอนครับนะแรงกว่าเพราะว่ามันบวกเยอะกว่านะครับ แต่ว่ามันก็เสียพลังป้องกันไปนะเพราะมันเป็นอาวุธ2มือนะครับในขณะที่ค้อน เอลเนี่ยมันได้Attack ที่ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ นะไม่ได้มากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันมี buff เพิ่มนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทั้งสองเนี่ยเราสามารถที่จะ off ได้นะครับสามารถ off ได้ตัวนี้ใส่การ์ดแล้วด้วยนะครับ นะ ตัวนี้จะได้เปรียบตรงใส่โล่ได้แค่นั้นเองครับนะเพราะฉะนั้นคุณก็ โฟกัส ให้ดีนะครับว่าคุณจะโฟกัสอะไรนะครับว่าจะโฟกัสที่ความแรงหรือโฟกัสที่ เน้นด้านค่าป้องกันที่สมดุลนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะ โอเคอันนี้ต้องขอบคุณตัวละครของ ลุงทอมมากนะครับที่ให้ยืมมาเปรียบเทียบนะครับสำหรับคนที่ สงสัยว่าเฮ้ย genetic เนี่ยนะครับถ้าเกิดใช้ค้อน นะครับใช้ค้อนตัวเนี่ยตัวเอลนะครับค้อนเอลแล้วก็ตัวGiant Axe ตัวไหนดีกว่ากันนะครับนะ คือผมไม่มี Giant Axe บวก15นะครับอันนี้มีแต่ ไม่มี Giant Axe บวก10นะครับในการมาเทียบแต่ว่ามีบวก15เลยนะครับก็เลยหยิบตัว15มาเทียบแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเทียบกันได้หรือเปล่า นะเพราะยังไงซะ ATK มันก็ต่างกันเยอะแน่นอนอะเนาะ ก็ให้เห็นความต่างแล้วกันนะครับว่าถ้า Attack เยอะ ตีบวกจาก10ไป15เนี่ยมันได้เยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้เทียบกับคอนเนาะ นะโอเคนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ผมก็ นะครับ ฝากอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Enjoy Indy ไว้ด้วยนะครับเวลามีข่าวสารดีๆเราก็จะอัปเดตที่แฟนเพจเป็นหลักเนาะ วันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม